สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดียามเย็นๆ วันนี้ลมเย็นๆ สบายๆนะครับผม วันนี้กำลังหนาวนะกรุงเทพ ไม่รู้จะหนาวได้สักขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับบ่าวกุ้งเหมือนเดิมนะครับผม ช่องบ่าวกุ้งพาไปดู วันนี้เราจะมา ทำเจ้า บ๊วยน้ำ ต้นเล็กๆ จิ๋วๆ อันนี้แตกฟูแล้ว เดี๋ยวเรามา ตัดให้มันเข้าทรงเนาะ อันนี้ก็ออกแนวทรง ลีลาลีลาธรรมชาติบิดๆเอี้ยวๆนะเพื่อนๆนะ นี่ อันนี้ตั้งกล้องไว้เนาะ พอดีไม่มีคนถ่าย ก็จะได้ประมาณมุมเดียว เห็นไม่ชัดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชม เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่า ครับ เราก็ค่อยๆซอยพุ่มไปเนาะครับ อันไหนมันแตกมา เดี๋ยวเราไป อันไหนที่บางกิ่งมันยังไม่เข้าทรง เดี๋ยวเราใช้ลวดเนาะครับผม ไปครับ ไปทำกันดีกว่า
Are you ready?
เอาครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ตัด ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ ที่เอาพุ่มมันก็จะเป็น เริ่มเป็นสวดเป็นทรงขึ้นมา และเดี๋ยวเราไปเก็บ รายละเอียดให้มันสวยๆ ตรงไหนมันยืดมันยาวเดี๋ยวเราก็ เก็บให้สวยๆ อีก หน่อยนึงนะครับ ไปครับ ค่อยเก็บกัน นะครับ อันไหนมันยังยืดมันยาวตัดไว้ไม่สวยเราก็ไปเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง
Are you ready?
ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา มาเข้าลวดกันดีกว่า นี่กิ่งเมื่อกี้มันชิดไปเดี๋ยวเราจับเข้าลวด ให้มันปรับองศาปรับให้เป็นทรงขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม เราก็เอาลวด เข้าลวดกันเลย อันไหนกิ่งไหนมันยังไม่เข้าทรงเราก็ ใช้ลวดครับ บิดจับนะครับผม ค่อยๆบิดนะครับเพื่อนๆ กิ่งมันจะค่อนข้างเล็ก มันค่อยจะทำยากหน่อยเนาะ ด้วยนิ้วผมคนอ้วนเนาะ มันก็จะเข้าช่องยากก็ต้องค่อยๆนะครับ ค่อยๆบิดไปทีละ เบาๆเล็กๆน้อยๆนะครับผม กลัวหักก็กลัวหัก ไปครับ ไปเข้าลวดกันเรื่อยๆครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ทรงก็จะได้มาประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเติมดินอีกหน่อยเนาะ ลากรอบๆ รอบธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ อันนี้ด้านหลัง ทรงแบบเอี้ยวๆบิดๆหน่อยเนาะ นี่ทรงประมาณนี้กระถางไว้ตั้งโต๊ะตั้ง ตามคอนโดนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไป ทำเติมดินกันต่อเนาะ นี่ก็จะเสร็จประมาณนี้ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่รับชม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ส่งมาประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ นะครับ คลิปนี้ก็ ไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีนะครับ เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย